คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็บอกว่าพายุดีเปรสชันนี่ต่อทวีกำลังเป็น พายุโซนร้อนนะครับ ฝนอาจจะถล่มยาว ห้า วันรวดนะครับ ก็มีการเตือนให้จังหวัดต่างๆนะครับ ที่จะโดน ฝนยาวๆอย่างนี้นี่นะครับ รับมือกันนะครับ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองกวางตรี ประเทศเวียดนามประมาณสัก สามร้อย กิโลนะครับ มีความเร็ว ใกล้ศูนย์กลางเนี่ย ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยพายุนี้จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นโซนร้อนในวันนี้ และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน จากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับ ประกอบกับมีร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมแรงในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมไปถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วย รวมไปถึงภาคใต้ ขอให้ประชาชน ในบริเวณดังกล่าวนั้นระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และก็พื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะหนักถึงหนักมากมีดังนี้นะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องฟังพยากรณ์อากาศด้วยนะฮะ เราจะได้เตรียมความพร้อมกันนะครับ วันที่ สิบเก้า กันยายนครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีบึงกาฬ นคร สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีจันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้นะครับ ก็จะมีประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ภาคเหนือก็จะมีลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จะสังเกตได้ว่าบางจังหวัดนี้ต้องระวังวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เลยนะครับภาคกลางก็จะมีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะครับภาคตะวันออกก็จะมีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดนะฮะ ภาคใต้ก็จะมีประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดทางภาคเหนือก็จะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัย กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามและนครราชสีมา ภาคกลางก็จะมีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีรวมไปทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ก็จะมีเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามกันยายนนะครับ สองวันนี้ภาคเหนือก็จะเป็น แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตร พิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลนะครับ ภาคกลางนะครับก็จะมีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกก็จะมีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราไปที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ ส่วนภาคใต้นะครับก็จะมี ระนองและพังงานะครับ อย่างไรก็ตามครับขอให้ประชาชนนั้นติดตาม การประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์หรือโทรศัพท์ไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ